สาคอยคุณยาอยู่ดีมีแห้งคนเจ็บบ่อยได้กองไข่บ่อยนี่ไงเป็นยาลูกค้าเดล่อนทางตลอดกดาย้ยจ้าส้าสวยยามานใกล้ๆเลยใกล้ๆันมาจับเสื้อโ้ไหมเครููเสียงแม่บุญแ้่บุญยินหัดสวัสดีค่ะโลละมวยกระคอขอ โเขาคุณนน่ปองอะไรเด้อย่ามเขาวนี่ยมัก็นาปองก็เหม,มากบบลได้มากพอพี่โดนมีแต่เมื่อซิปนิ่วเ้อพี่ปองเด้อขอบคุณขอบคุณไปทังพี่ปองแหละขอบแซบแซบแซบมพองทางพี่ปองเองนาะ กระปุนไก่ทีไทยให้เด็เปิ่นจักเล็กๆน้อยๆไปหนึ่งเลยม่เหนี่เพิ่นมาเลี้ยงเผาเลี้ยงอาหารอ่ะตอนนี้เขากำลังสิออก เด้กฮองแฮมพี่น้องเลยนะเนาะเบิ่งปุกลูกไส้ก่อนลาได้เด้อห่องลู่ๆอุ้ยคืองามแเถอะเนะใส่สุดสีชมพูให้งามอ่ะพี่น้องวันนี้เฮาับกับกำลังสิออกจากห้องพักหรือว่าะฮองแฮมเนาะตอนนี้ก็ได้มาต่อกันอีกไซน้องมวยเด้อ่พี่น้องเนาะโอ้โตเสียดายเด้เนาะอ่ะตอนนี้ทางน้องๆเพิน่นกนำลังสิเดินทาง ออกไปบสถทักู่ว่าทั้งพี่ปองเพิ่นสีผ้าเข้า,าไประทั้งใดเนี่ยไปดูน้องเลยอย่าสะบันสีย,ยู่ต่างล่างนะเนาะเข้าอยู่นี่สั้นสองได้ไหมเนาะ <c oughs> แฟนพี่ปองไปเข้าเดินลงบันไดเอาอ ค่ะเตะตัวห่างทงโลงครับแคบนี่น้องเลยโอ้ยอาสมุนกัซซี่ใต้ได้สักหนี่ะลเเะเออะพื่อนไหลแงเลยวะโอ้คุณบาทเจ้าขาเพื่อนเป็นทีปองหน้าตาล้อลอ

จะเอมาทงพี่ยังไงเวลาเดินลงมาไปนั่งยี่ดิกกินเลยเอาผิดละยังไงจนกำลังลงมาอยู่สิพาไปทางใดวันนี้พี่ป้องจะไปกินเผาเทียงอยู่รานอาหารลิ้มพงแล้วกไปเที่ยวตลาดอินโดจีนแล้วก็เข้ากับท่าน ไปตลาด<โ>บาุ๊ร์ร้านซากจ้าลูกมันจะลงมาเกิดคเดีลไอ้ก็กกกไกกันเดียบัตรให้ลูกคัวทางคุณตาตอนนี้กำลังเสียอันนี้จักส่งไฟอันนี้แม่ของไผฟพวกของน้องมวยเลย,ยส่งไว้น,น้ำลูกใส่สำห,หรับว่ายน้ำซื้อมา มืมสิลงจ้โลงแรมเดี๋ยวกลับไปเอาโทรศพัพท์โยห่านก่อนมามาถงไล่เดี๋ยวให้เมย,ย์ไปมานอนทุงแฮมครั้งแรกกบบเปิดน้ำใส่เสียอาบน้ำอุ่นไปถือน้ำห้อน พี่กับวุ่นพี่วุ่นวายพี่ว่าสิบปันนึก็ดีนะเป็นประสบการณ์นี่พี่ปอกแบบว่าสิได้ประสบการณ์ในชีวิตเพราะว่าว่าบ้านนอกบอกเคยเข่าในเมืองอุทยาวาจังสันเอามามามาเปิดมือเปิดตาให้เด็กน้อยนี่ประสบการณ์ใหม่ๆกระโหลกให้นอกมัน<บ>ไปก็กสิได้มันมูเมนแต่เด็กน้อยด้พูดเถอะดิพูดเถาได้เหตุยังม่าเป็นเลยโน่นนีเสียแกนสิเฮ้ยเปลี่ยนยังก็เป็ี่นยัง กินได้ลูกกินได้น้ำเป็นเจี๊ยบน้ำอยังกินไหมล่ะอยากกินน้ำกินแม่กินได้ลูกเพิ่นบอชิ้นเนื้อลูกกินเลยกินแม่อยากกินแม่เมื่อบ้านไม่ได้กินเน่เนี่ยขนมลูกขนมเนี่ยเนี่ยปองไปแล้วคุณนะโอ้โหโอ้คุณยายไปแล้วคุณนะกินแม่อยากกินไหมก็อยากไปนั่งรับลมไปอย่าเอาออกไปด้านนอกกันโอ้ฮะยังเออาลูกนี่ย ลูกอมไปแม่ไปสิเอาลูกอมม้าจะก็มาเอ็นมีแป้นตะโกงหนอตอนนี้กำลังสิออกจากห้องพักอโรงแรมตอนนี้ก็อยู่ห้องแง้ม๋ยว่น่ะกำลังสิออกจากห้องแอนนง,อองแ้มไปเนาะกูทำที่กองปะปะปะ,ปะลูกลูกลูก คือว่ามือนี่เป็นมือที่ไม่ว้มสุขพี่น้องไอ้คุณยายเลาเมืออ่าตั้งหนองหวยกำลองไม้เลยมวยว่เอาเอายายได้หลูออันนั้นแกคือแฟนของพี่บอง อยู่กลางอยู่ความซอยลกว่าึุนรถเนีานตอนนี้ก็คนสีพ้ากันไปหากินเข่า อ่าสมุนต้องขอโทษขอภัยเนาะบางครั้ง,งกเาเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่สะดวกเนาะแต่ยังดีใจที่ว่าเพิ่นท,ทั้งผีเพิ่นพระาเที่ยวพี่น้องเอ้ยเทิงเซ่ข้า,า,ามทเที่ยวตามธรรมชาติเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นมาทั้งปุ่นเพิ่นก็นอยากมาเที่ยวทั้งโมงกหารอ่าทั้งสมุนกะก็เป็นไปไป,ไปขึ้นรถขึ้นรถ เื่องคองเนี้ยใช่ไหมล่ะย่อไปรึน้อคองไว้อ๋อ๋ยั่นห้าวบัวจักว่ามะเขารับครับคลามห้าวบลาย Là, à, anh à, nhang, nhang. Cần bà là áo được bay nhanh bay nhanh bay nhanh bay Bớt bay nhanh nó nhanh này nhanh bay tao bay nhanh cả Tao bay nhanh cả nhanh bay nhanh khô la bay nhanh bay nhanh bay เป็นรถเป็นลากเ,เรียบร,าาร้อยเป็นอย่างนะ้ะตบสอมโทรศัพท์ริมห้าแต่บปะผ่วผิดสมได้หรือว่าได้พี่เนาะกานิกา าหารก่อนกินข้าวพี่น้องเด็กเด็กแซ่บบ่กินในไลเด้อรระบบสีไทยเบิ่งบันเทิงค่ะพี่น้องโอ้แสงมันจะท้อเดียวเขาสีไปทางกลุ่มกันอาหารอะไรแซ่บบ่มวยแซ่บวะเนี่ยปวดต้นเหตุ ป้าจนแฟนดูกินว,กวัดรถไฟคนหน่อยกันนอนเดี๋ยวซีมาเบิงตรงน,นี้เนี่ยพี่ดังเป็นกำลังนั่งกินข้าวเที่ยงกันเนาะแซบแซบ แซ่บบ่พ่อทางพี่บองเนาะตะบุนไก่ที้ไทยให้ได้เบิ่งจักินเล็กน้อยพี่น้องเลยมื้อนี้เพิ่นมาเลี้ยงเผาเลี้ยงอาหารเล็กน้อยอยากกินส้มตาทางพี่บองเพิ่นกน็มาสั่งให้กินพี่น้องมีส้มตามปูปลามียำทะเลมีหลายซี่งลายย่างยังบ่ทันได้มาครบเลยเนี่ยยังบ่ทันได้มาครบ แสบแซบ,บลายกันงข้าก็ได้เรากับบรรยากาศไอ้ถ้าเพิ่นรับประทานอาหารสมบุรดีใจลายพี่น้องเนะาะก็กินสมตำเกมบแซบมันเดี๋ยวสะบูรสิให้มานาั่งกินอยแคมคลองคือเก้าพี่น้องเลยคุณมาบรรยากาศเนาะถึงห้าซิวโบ้ได้ไกลจากกันแต่กับโบได้มากกินดอกพี่น้องเพราะว่ากับเขา กับเองป็นุปนะผมมีโต๊ะว่างแล้วทังปิดปองมาเสิร์ฟเองเลยยังไง แซบพี่ปองเงีอาหารแซบ,ลแบาลโอ้คือั่งนะแน่นบอกทายพอด้เอฟซีพอดียัมาเด้ออาหารแซบๆอยู่นี่แหละแพี่ปองกินหรอเหมือนื่อนางกินพี่ปองกัแฟนเพิ่น<ส>ที่น้อง,งลลเลยข้ากกะดีแซลายที่ว่าเพื่นมาเรียงเขา ยังบัตรเไดมมากครบเยีนะ็น่งน่องคนกันเดี๋ยวเอากริทายเอาภาพบรรยากาศกิ้มหางเทียน้านี้เยมแล้วคือกินเข่าวนี่กิบบน ยิ้มแซบแซบยังไงยิ้มเด้สาวๆแม่ยิ้มไปแม่อู้ยตาขอบคุณค่ะเดี๋วสวยไงเาเนี่ยเ่ยเนี่ยเขเจ้าแซบลายมาเนี่ยยิ้มูกกินบอร์ไ่ได้กินแซบแซบันี้เจ๊เกียได้พี่ปอนสาหงกับแซบแบนะมเตเนียลแซบ ไอ้ยังเปิดเอิญน oh, ี่ยังอันนี้ที่มันเบิ้ลเนี่ยนี่นี่นี่แสบแซ่บครั้งแรกแม่นดมไหมเอาหันกล้องไปปุ่นแสงมาชิะท้อนเออตักออกลูกตักออกตักออกให้มันเบิ้ลเอาขนมกินได้เลยนี่พวกแหละกินได้บ้านเมื่อบ้านไม่ได้กินเนยลูก อา,อ,าอาจา์ตจานตม,มุ่งอ,ออกไปเากรพราล <Yeah. S 2> ุ่น่มันางไม่เสียดายน้ามันน้ำตำมะกุ่งมันแสบ <c oughs> แสบค่ะฮะโอ้เกียนเกินเกีนก็แล้วอันนี้จานของ <c oughs> สตูนแะเดี๋ยว เิ่มหองได้เบิ้งละจังเอ้ากระสีทายบรรยากาศติบเข่ามาตั้งตรงกลางติบเข่านะกอะยำทะเลยำยำทะเลอรมามกนี่เป็นแนวแซ่บๆอาเกียรจังต่อเี่อี้ีนะยิ้มบะตีนคิงกินบ่ได้เหรอะยิมมะย้มบะฮะยิ้มบะ อันนี้ได er, yeah? oh. wow. uh. ้จ oh. wow. ้ะปิงกิงก <go> ันป <way> ้าวหุ uh ่นนะโอู้หูกินอิ่มแล้วก็พากันเอาถ้วยไปล้างเนี่ยินบ่กินอิ่มแล้วก็ล้างถ้วยเพราบว่าเหมือว่ามีเงินจ่ายไม่ไม่พากันเก็บถ้วยไปล้างลูกว่ามีเงินจ่ายป้าหัว

3เนาะทางขางนี่เนาะโอ้มีแต่อันแซ่บโอ้อยังโอ้ทางน้ำคลองฮะมัน,นีก็ถ่าเบิง่งว่ายักคู่เนาะราคาอ,อันกับเข่าเนี่นะสี่บดเท่าใดเดี๋ยวสี่ถ่าถามทั้งพี่ฟองเพิ่นพี่นายพี่น้องอาหารการกินเพิ่นจ้าโอ้พวนงนมย่างอันนี้ก็หมูสเต๊ะ อันนี้กระตมย้ำกุ้งได้กินแล้วเมื่อกี้นี่กุ้งสุกแป้งทอดเมือปลาเมี่ยงปลาทองโอ้เมี่ยงปลาเผาเนื้อชุดของฝากสองไร่ค่ะสิบบาทโมแปดชิ้นห่วยนะเนี่ยอันกินนี้ก็ได้กินแล้วอย่นั่งเนี่ มีโน้ิ่นมีแต่อันแซ็ตเดี๋ยวสีถามพี่ปอกเราคนสีจ่ายเบ็ดถอดอด้เดี๋ยวเอาสีทาเบิ่งเพิ่นใจเงินว่าสีเบ็ดท่าใด้เนาะอยากหมูราคาอย่นงเงี้เอาบะคยมากินอาหารลายแบบนี้จ้าเดีแต่กินเบ็ดลอยสองลอยเมื่อวานนี่ก็ไม่ตกใจแล้วสุดมันก็ได้ อันนั่งมาจากไอตุนเนาะปากภาคตกวีนยังสองไงน้องน่ะทางนั่งมยอิ่มแห้งจิงชิ่งหมดเลยอยากเมื่อเลยยังอยากเมื่อรลอยังจิกจับจะงงสะได้ก็ได้ได้แต่ผ้ากลับบ่ม่วนบ่กับบได้เที่ยวลวงลาเราวพี่น้องพากันมากินข้าวที่น้ำเต่กะ เงีแย่เก่าอยู่กันในบ้านอยู่ห้องเยียนอันนี้ถือว่ามาเปิดหูเปิดตามาเทนี่อาจซิมีเทือนาก็ได้ได้จ,จะเงีน้องเพื่อจะฝากกันเห็น,นี่ย Ủa cái này thì thấy chắc <laughs> <hết. cười> <laughs> Đừng vai Thì nó phần xí mà chết bình Ôi bớt đầy Vâng สนใจต่เรียบร้อยนะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่ปองเลยบบดนี้สีเดินไปทางใดต่อแบบนี้วันนี้เราจะไปตลาดอินโดอินโดเตอินโดจีนเตอตะมุนตลาดอินโดจีนก้ะหนูก็บบเคยไปจักเทียด้ะเป็นทางใดถามมึงเนี่ยลูกหลานอิ่มบ่หลูกแซบบอ โดยมาก้มหน้าว่าพูดอะไรวะโดยยุทโธงมุ่งนลยอายว่าอายเจ้าของวะแล้ววะอายน้องมวยเด้อลูกมาอีกบ่มาอีกบ่มาเมื่อบ่เมื่อน้อคุณยายไปบ่อยู่ไซน่ะมาน้องไปซื้อได้บ่วคุณยายอยู่ไปร่ำไปแล้วลูกยี่หล่ากระทางยายอยู่บ้านใดเหด้วย มาพ่อเป็นซื้อได้บ่อกได้หูได้บอลยายใจส่วนมามานะนำคือซื้อได้มาเนีกกะทือว่ากินข้าวกินน้ำอิมอ่มทั้งที่เพิ่อนกับสีผ้าไปเลาะตลาดอีกบริษัทเอากระอีกคำคำกับสีผ้าทั้งน้องกับอปมาเนีกกะท<ด>ือว<ส>่าอิ่มลายที่ปลงอมอาหารแซ่บโอ้ดีใจนี่กะจนกินแต่ยาบักลายเนาะยาบักลายเป็นยางเป็นยางมาจะกินอีกทั้งสามีเพิ่อนกะ เป็นมระเดีเขามานําเขามีแต่นางคุธจ้าแล้วก็มันยนพี่ปองมากกัะมีแต่พวกหนูอิ่มพวกหนูบ่มีอยังคิดต่อบแ้นพี่ปองเลยโอ้ดีใจกินลายกระเ้งใจเลยพี่ปองกินโลดดีใจเห็นกินใดก็ดีใจกินไดเนี่ย อคุณยายอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่อยได้ควาไข่บ่อยมีแอรเป็นยาลูกค่าเปืนทางสอดกอดท้ายเลยจ้าสธบเพ่ยมาใกล้เลยใกล้ๆคนมาจับซสื้อน้ไหมโอเครู้เสียงแม่บุญแม่บุินิดนิดสวัสดีคนะโรยหน่วยกับเขาขอบุญขอคุณไม่ปองอะไรเด้อ่แม่บุญขาวมื่อเมื แม่ฟองก็เหมาะกับริมาพอพีจ่จ้าโดนข,ขอบคุณก็คุ้นหัแม่หลายเรื่อขอให้แม่ดีมีแห้งแห่ลำให้ด้วยสุขภาพแข็งแรงไปไปมาสะดวกมาสะดวกเออให้มีแต่เงื่อนไขทำหลังไงเขามาไี่จะความสุขการสบายใจปรารถนาสิ่งใดเขาทำในสิ่งนั้นส่งพัฒนาเด้อซา<ะ>ไก่ข้อนทั้งหลายนี่กลับขึ้นไปหาลูกคาหลานด้ลูกเยอะมาสาบุญนำเด้อให้ทุกอย่างกลับขึ้นลับขึ้นหาไปหา อันไดที่จะเลื่อนหลุมเรื่องใครกลับขึ้น e ไป oh. หาหลูกหลานทุกคนเอาไม้มาให้แม่ไว้เอาไม้พุ่ได้ยินเสียงสวรรค์คิดอู๋ได้ยินแล้วเนาะได้ยินหอดตามประเทศอู๋พี่ปองให้นเนาะท่างโนกับบอมีสิ่งที่ตอบแทนเด้อพี่ปองเด้อพี่ปองให้โนพาน้องๆหน้าไม่อนี้โนก็ดีใจคือว่าโนกกับคิดว่าพี่ปองกต่คือเอ้ยผู้นั้นนะผู้จักกันกับมาโดนโนกับบอมีสิ่งที่ตอบแทนนะ มีแต่เมือ่อซิปนิ้วเด้อพี่ปองเด้อขอบคุณขอบคุณไปทังพี่ปองและครอบครัวของพี่ขอให้ครอบครัวของพี่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บยาได้ความไข้ยามีเด้อพี่เด้อนัะปถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งม,มั่นปถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกปวองเด้อพี่ปองเด้อนะ <Yeah. S 1> พีปองซอยเรือเรืองเอ็นดูพวกนูมว่าสิ่ใดก็ให้กลับคืนไปหาพี่ปองลอยเท่าพันเท่ามีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง,ง ไปมากทั้งใดกระคอให้เดินทางสะดวกสบายด้วยพี่ปองด้วยซาสุดาุดสนุกจะมีแต่คําวยพ่อนี่แหละให้พี่ปองผนมีสิ่งที่ตอบแทนนะะถือว่าเนนี่ก็เป็นเมื่อที่พิเศษพี่ปองเลยถือว่าดวงสมพงนะูอเคสันิทมีว่าใจดีใจพี่ก็ดีใจอยากได้ตอนรับ บเต็มที่นั่แหละพราะว่ามันมีผู้เฒ่ามาน้ำทึ่งเล็กหน่อยมั่นน่ะพี่ก็ต้องดูแลพ่อก็เมย์นนสิทำนี่หนูก็ดีใจแล้วพี่ปองแต่ว่าซันพี่ก็ากขมไปพละขมโคไปพละมันติดผู้เฒ่าผู้เฒ่ารถติดจีนน่ะนะแบบไปไซน์กันหนูก็ดีใจแล้วพี่พี่ปองยังแบบว่าย,ยังคิดไีเมตตานะยังอยากให้กลมหนูมาเที่ยวหรือว่าขามมาทั้งนี่แต่ว่าพี่ปองบอกให้มาหรือว่าบ,บอกบอกให้มาสิหนูก็ ควสามารถที่มาได้เพราะว่าการใส่ใจมันกะบริหลายเกิดอยู่ที่การใส่ใจพี่ปองให้มากนอกจากะเป็นท้างพี่ปองเบิร์ดเป็นคนออกการใส่ใจตั้งเจลงเฮอนมากพี่น้องเลยก็ถือว่าสุดยอดอยอน้โอกาสนาข้าพ่อมีโอกาสนาเทียกัจะไปเขาในเมืองที่เขาขุนเลยคุณเพ็บออกชดบุรีขุนเลยกะ มันเป็นอนาคตเนาะต้องเพียรีกะว้างแผนไว,ว้ว่าได้มีโอกาสพี่ได้กลับมาเมืองไทยมีโอกาสมันจังวะเหมาะเหมาะเจาะกันนั่นสินะสาบุญวางนี่สินะ่เพราะาพี่อยากให้น้องนี้มานะพี่อยากเห็นน้องนี้เอออว่าาน,นี่เขาเขาลึกก็เก้า มืัอนี้มากกานี้อ่ะคือว่าดีใจแหละดีองทำน้อมมีกับอีตนอยู่อยากให้เพิ่งมานั่งอยู่แต่สุขภาพน้องยันบองแมนแมนโบเป็นยังกานมากับนี่พี่องได้โทรคุยเอ็เพิ่์นยังบอกคุยอยู่น่าลักหนูแต่ว่าเออเห็ดจังไดบมาบ่ได้เนาะมันมากอะเห็นหมูกินมันบลาหน่องก็ต้องคิดยากเอากับเป็นห่วงทั้งเอากับพาตัดม่เป็นยังมากอะไมันยากแม แต่คนที่บ่ได้พายอย่างงักินเพื่อเอื <laughs> <ๆ>้ยยี่บ่ะล่ะกินเพื่อยี่บฮ่าจังใดกามีแต่เข้ากับสิเดินทางโตเนาะมันนี่คือว่าอินแล้วมันนี่ดีใจ<ๆ>เห็นทุกคนอิ่ก็ดีใจตาเดีย <laughs> จังพ่อ <laughs> ก<ๆ>ันในคลิปหน้าพี่น้องเลยบัด สิลาจากกันพูดแหละนอพี่ฟองน้องวันนี้กับสีผ้ากันไปเลาะตลาดกอนเพื่อค้ามสะดวกสบายเนาะคลิปนี้กับคอโตโกนันเ้อพี่น้องเด้อสบ,บายบบาดีสบายดี